คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของนาฬิกากันหน่อยค่ะหลายคนชื่นชอบนะคะน่าหลงไหลจริงๆนะคะนาฬิกาสวยๆเยอะเหลือเกินค่ะสยามพารากอนค่ะตอกย้ำความเป็นศูนย์กลางนะคะของ World Class Shopping ค่ะ Destination ได้มีการจัดงานสยามพารากอน Watch Expo สองพันยี่สิบเอ็ด มหกรรมงานแสดงนาฬิกาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีภายใต้คอนเซปต์ Precious Time Together นะคะ คุณผู้ชมจะได้สัมผัสเสน่ห์ความงดงามค่ะแห่งเรือนเวลาจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แบรนด์มีคุณวิภาอัมพุชคุณธนพรตันติยานนท์ผู้บริหารสยามพารากอนเริ่มเปิดงานนะคะรวมถึงผู้บริหารจากแบรนด์นาฬิกาดังๆภายในงานค่ะก็จะพบไฮไลท์นวัตกรรม นาฬิกาสุดหรูคอลเลกชันใหม่ๆนะคะคอลเลกชันล่าสุดแล้วก็รุ่น Limited Edition จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง Franck Muller Breitling Bovet นะคะ Grand Seiko Tag Heuer Longines Oris แล้วก็ยังมีไฮไลท์นาฬิกาเรือนพิเศษอีกมากมายสำหรับนักสะสมและคนที่ชื่นชอบนาฬิกาเนี่ยต้องไม่พลาดงานนี้เพราะว่าภายในงานเนี่ยเขาก็รวบรวมแบบไว้ครบครันทั้งนาฬิกากลุ่ม Luxury นาฬิกากลุ่มเทรนด์ที่มีให้เลือกแบบหลากหลายตอบโจทย์ทั้งดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีการจัดแสดงนาฬิกาของเหล่าซุปตานำโดยคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์มาริโอ เมาเลอร์คุณแต้วณฐพรคุณซันนี่คุณน้องนายณภัทรนะคะคุณเก้าสุภัสราคุณซินดี้สิริญญานะคะเรือนเวลาที่สะท้อนตัวตนแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนโดยนำมาจัดแสดงโชว์ตั้งแต่วันนี้นะคะถึง สิบแปด กรกฎาคมนี้พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษในรอบปีค่ะวันนี้ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมที่บริเวณ Hall of Fame นะคะ Main Hall แผนกนาฬิกาชั้น เอ็ม และ Fashion Hall Fashion Gallery ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของย่อโลกเศรษฐกิจที่มีมาฝากกันนะคะส่วนตอนนี้ดิฉันแอนทวีรัตน์จิรดิลกลาไปแล้วสวัสดีค่ะ